นะ แหกจังวะ ขโมยไข่ไก่ ขโมย เย้ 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 เย้เอามานี่ ปิดเพลงดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นี่เอามานี่ขโมยไข่ รู้ที่ไหนไม่ได้เปิดเพลง มันดีเนาะหนู น่ารักจังเลย เราจะเอาถึง4 ชั่วโมง4ไปถึง เดี๋ยวพวกนี้ เดี๋ยวขอ ติด ติดเซ่ นี่นะ โอ้ติดเลย เดี๋ยวนะ อยากจะให้อย่างนี้ เลย เวลามันอย่างนี้เลย รอตามได้นะ เอาวะ เออ วอ
อุ้ยมันต้องเอี่ยมเลยนะสภาพอ่ะ มันก็เคยไปงานก็มันก็น่าจะจำ
โอ้โหไม่ อ่า
แต่การเต้นสามหลังผมยังมองภาพไม่ออกมันจะอยู่ที่ไหนก็สามหลัง
จัด เวลา สิ้นสุดในเบลอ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 
ที่เขาเนี่ย
เบล
มันกลางลำบากอะที่เพราะบ้านแม่เขายื่นมาอีกแล้วแค่ไปถึงทางให้เขาจะเต้นมาหลังใหญ่นะ
อ ไม่ใส่ดีกว่า
จะมีได้กันก็ว่างอ่ะที่หลังเดียวที่ที่เห็นมองแล้ว
เดี๋ยวดูเขาวงกตนะ
บ่อยน้อยก็เพิงมีแม่เขาเก็บของนะครับได้ไหมผัวบอกเอาไว้ให้คนนอนเพื่อแขกมาแขกมาเขาจะไม่กลับเลยเนาะ บ้านมีก็กว้างใหญ่นะให้เขานอนดิ
โอ้ยดีเหมียวจะไปไหน หอมจังเลยนี่มา
บ้านมันเนี่ยกว้างเลยนะ
คนที่ ฉันชอบมี ฉัน ได้เลยเพราะฉันชอบเธอ ฉันชอบ หมี ฉันชอบหมาฉัน ชอบเธอ ฉันชอบเธอแต่ฉันชอบเธอ ฉันชอบหมูแต่ฉันก็มันชอบเกินไป ฉันชอบ แมวแต่ฉันก็มันหอมเกินไป ฉันชอบเพราะฉันชอบ เอามานี่ เอามานี่อัปเกรด มันอยู่ไหนวะ อันนี้เหรออันนี้เหรอ ลังหอไหม นี่ นี่คืออะไร ปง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  ปงปงปง ชอบ นี่ดูนะนี่388 308นี่นะ397 404เป็นเดือนละ เจ๋งนะมึงอะ ไอ้ถั่วที่กูถือนี่แหละมันดีโคตรเลยอะ ไก่ เออ ไก่ ไก่
บ่นอะไรเลยคะนี่คนเดียวบ่นคนเดียวได้ เล่นก็โทรศัพท์
โอ้ ทำไมล่ะ
หลานแกบอกว่ายายน้อยไม่มีอะไรกินข้าวไม่มีอะไรกินเลยเป็นสำรับเลย บอกไม่มีอะไรกินเลยผมเปิดดูโอ้โหเป็นสำรับแล้วของไม่มียังไง
ฉันชอบหมีแต่ฉันไม่ยังไง น่ารักจังเลย ทุกคนแบตมันเหลือ24เตอร์ทำไงดีอะ ฮะ อะไรอะ อะไรพ่อ พ่อไปซื้อขนมให้หนูกินหน่อย กระเด็นเอื้อเอื้อดูทำ ฉันชอบเธอแต่ฉันก็ไม่ใช่กับเธอ
I can smell you.
กระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่ง ฉันชอบเธอแต่ฉันไม่ได้ชอบกับเธอ ฉันชอบ อยู่ไว้มันมาไม่ได้หรอก ทำไมนะ เออเป็นไงล่ะ ศพ ศพเงิน
เฮ้ยไม่เอาเอา
ป๊อกป๊อกป๊อก เฮ้ย ขโมยใคร เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันชอบ โอ้ บอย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอย ใจกูถึงกู โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฉันชอบเธอแต่ ไม่ใช่กับเธอ ฉันชอบเธอ ไม่ชอบ ฉันรักเรา ฉันชอบมึง เพราะว่ากูไม่ชอบมึงเลย ดึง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  เออไม่มึงวะ ไม่เล่นดึงดึงเล่นเกาตูดแมวเล่นกระจึกแมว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 ไม่ไม่อย่าเล่นอย่าดิ้น ถูกไหมเราทำภารกิจ ทุกคน วิ่งวนแม่ง วิ่งวน วิ่งวน วิ่งวน
เปิดไว้ เปิดไว้ยัง ไหนโลกอ่ะ
ฉันจะฉัน ไม่พูดเธอ ฉันจะเธอ เฮ้ยโอ้ย โห บินเลย ชิว คือเธออีกก็เอ็ดในเมืองเจ โอ้
I can smell you.
อืม กินขนมอะไรก็ได้
ชั่วโมงแล้วมั้ง หนมอะไรก็ได้คืออะไร
เดี๋ยวหนูไปซื้อไหมล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวหนูไปซื้อด้วยไหมล่ะ
มันเท่ากันไหนโลกอะหนักเหมือนกัน
พ่อ
ไม่มีตัวไหนว่าจะเบาอ่ะมันอ้วนหัวหลิมเหมือนกันนะโลกอ่ะ
พ่อ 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 พ่อเดี๋ยวหนูไปซื้อด้วยไหม
ใส่ตรงไหนอะ
ได้ครับ
ฉัน
ฮะ
ไว้ แกมาเช็คทาง